ราตรีนี้คุณพร้อมที่จะฟังเรื่องเล่าจากความมืดมิดแล้วหรือยัง เรื่องเล่าที่จะทำให้คุณมองกระจกเงาในบ้านด้วยความหวาดระแวงไปตลอดกาล นานมาแล้วมีเรือสำเภาเก่าแก่ผุพังลำหนึ่ง จอดทิ้งร้างอยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่ ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ เพราะร่ำลือกันว่ามีผีตายทั้งกลมสิงสถิตอยู่ ว่ากันว่าเธอถูกทิ้งไว้บนเรือลำนั้น ปวดท้องคลอดลูกเพียงลำพัง ไม่มีใครเหลียวแล จนกระทั่งสิ้นใจทั้งแม่ทั้งลูก เสียงร้องโหยหวนของเธอจึงดังระงมไปทั่วทั้งลำเรือในยามค่ำคืน แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าผีตายทั้งกลม คือกระจกเงาบานใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางห้องโถงของเรือลำนั้น ว่ากันว่าใครที่จ้องมองเข้าไปนานๆ จะเห็นภาพตัวเองเปลี่ยนไป กลายเป็นใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำและรอยยิ้มที่แสนจะเย็นเยียบ มีนักเลงพนันคนหนึ่งไม่เชื่อเรื่องผี จึงท้าพิสูจน์ เดินทางไปยังเรือร้างลำนั้นในคืนเดือนดับ เขาเดินเข้าไปในห้องโถง จ้องมองกระจกเงาบานนั้นอย่างไม่เกรงกลัว ตอนแรกก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป รอยยิ้มของเขาเริ่มบิดเบี้ยว ดวงตาเริ่มแดงก่ำและในที่สุดเขาก็หายตัวไป เหลือเพียงแต่รอยยิ้มเย็นเยียบที่ปรากฏบนกระจกเงา วิญญาณในกระจกกระหายซึ่งชีวิต คุณเคยได้ยินคำนี้หรือไม่ เพราะสิ่งที่รอคุณอยู่ในกระจกเงา อาจไม่ใช่แค่เงาของคุณเอง แต่เป็นสิ่งที่กำลังจ้องมองคุณอยู่เช่นกัน และมันอาจจะรอเพียงแค่คุณเปิดประตูให้มันเข้ามา ราตรีนี้คุณกล้าส่องกระจกไหมล่ะ แล้วคืนต่อไปล่ะ คุณจะยังกล้าอยู่หรือเปล่า